อัน อังเปา มานี่ <laughs> โต อังเปาดิ อังเปาค่ะ อังเปา <laughs> อังเปา เปา ไปเลี้ยงแพะไป ไปเลี้ยงแพะเร็ว นี่เร็ว ไปเลี้ยงแพะเร็ว เปา อัน <laughs> พาหมาไปเลี้ยงแพะ ไปลูกไป ไปเลี้ยงแพะ เร็ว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 